สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกิน channel มื้อนี้มากับคนหนึ่งหนวดงาม ก้อย เว้ย อันว่างกว้างลงผันมาสวัสดี ก้อยสะใบนางของผม จวดก็บอก
บังไว้เนี่ย
สาว อุบล มาเด้อพี่น้อง นี่ฮะก้อยสะใบนางขมอำลำ กินกับมะระขี้นกนี่แหละ
ใส่ขี้เพี้ย
ใส่ขี้เพียหอม
คม
เอาซิไหมพี่น้องเบิ้ง ลูกไส้ไง
ครับ
เอาเฮ้ย
เข้ามา
นึงเปิดเดิมก่อน
ว่ะ
คนหนึ่งหนวดงามครับ
เทียงกินเทียงอยากกัน ของเสียบด้วยครับ
โอ้ คือบ่เอามือหยุมเราก็กินหมางมาละเอาเอา
นั่นแหละ
มันสกปรก
มันสกปรกกันเลย
บักละเนี่ย
ลูกโดดลูกโดด ลูกโดดครับ คำซอทุบเข้านี่ มาละยำโกโก้ไปพี่น้องเบิ้ง
อืมหน่อยยังค่ะ ยังไฟงานจ้ะ
เพิ่มความขาว เป็นไงรสชาติบอกพี่น้องเนี่ย ไอ้ ก้อยอย่างนี้ไหมก้อยสะใบนางนี่
ก็เยอะครับเพราะว่าที่เหมือนที่แรกแล้ว
ที่แต่ที่แรกแล้ว เลือดตัวพี่น้องไปได้ มาเด้อครับมาเด้อ เอาลูกใส่ไงซิม
ก็ยัง มีลูกโดนหน่อยหลายอยู่ด้วย
ลูกใส่ไงเอา ส่วนไปส่วนมันเด้อ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นตาแซ่บเลยนะ
ยอดเลย
ซาซาบรรจงใส่ ตบด้วยมะละ บ่มะละกับบักทั่วผู้นั่นคนคือจะกินมะละบ่ได้ดอก เป็นไดบอกพี่บอกน้องดู
สุดยอดแซ่บครับผม
ผมมามาเขามาทางพุ่นลิ้น
ผมผม
มาที่ละมาซีมาแซ่บ
คนใหญ่กล้อง
คนยันกล่อง เอาลูกใส่น้อย
สี่สิบเลย
ทักทายพี่น้อง
นี่ครับผม
เอา
ช่างแต่
มื้อนี้บ่มี
ช่างไฟ
สั่งไฟสั่งไฟประจำทีมงาน เอาทีละ พี่ไม่พี่น้องเบิ่ง
มันคือจับยากแต่ว่า โอ้
อื้อ คนหนึ่งหนวดงามยำบัก ยำบักมาลาครับโกบโกบโกบเป็น
ครับ
สร้างกินอ้อยเอาโลด
สมอยากเนาะ
อู้ของแท้ มีหอด น้ำแนวรองหุ่นน้ำเยอะ ลูกชายน้อยก็กินได้คือกันในขมๆนี่ของแท้
แกงยังเนี่ย
เก่งกันไหม เก่งไทยเนาะคนขาว
ว่ายำบ่ พิงไข่หน่วย
ไปถอดออกมาอหย่างถอดทิ้งไข่บ่
นึกว่าจะเอาพริก
ไป
มาให้มันดึงออกมานึกว่าจะตอนเอาพริก
อันนี้ของใครนี่ของไอ้บ่
อืมของเรา
มาแซ่บมานวดนะกันเด้อพี่น้อง
ไม่ถือกล้องให้ จิ้มเขาเบิ่ง
อืม ไม่เป็นหยังหรอก
หา ของเขามันแห้งเลย
เอาชิมชิม
ควรมักน้อย
นี่ตอนนี้ ตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
เอา
พ่อลูกทำกินในถิ่นไทย channel
ใจเนี่ยออกไปจ้ะ
โอ้ยดีๆเปลี่ยนเป็น บ่มีถิ่นไทยแล้ว ก้อยสะใบนางเด้อพี่น้อง
กินไปเลยตัวเดือนเลย
โอ้ย หมากมาละแหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอิ่มด้วย
พี่บอกอีกหน่วย ตาใหญ่เพิ่นกินคำทนทบเขาว่าซั่นว่ากำลังเฮ็ดเวียกแล้วมานี่เหงื่อยังเต็มหน้าอยู่ อืมเป็นจะกินกับเขาเลยน้ำมันแซ่บแห้ง
กรุบกรับกรุบกรับ
อืมสุดยอดมามาพี่น้อง
ให้มันแจ๊ะแจ๊ะเลย
เอาตัดลงมาอีกมันเบิดแล้วนะ
แล้วแม่ไม่เอาบ่ แม่ไปไหน
อืมเดี๋ยว แซ่บ
มาลินเขามา เอาสต๊อปไป
อันนี้
ให้พี่ลินเขามาชิมสต๊อป
ผลไม้
มาต่อพี่น้อง โอ้เผ็ดออกหูทั้งเผ็ดทั้งขม ก้อยสะใบนาง บ่แม่น ซุปหน่อไม้เด้พี่น้องก้อยสะใบนางเด้นี่เบิ่งคักๆเด้นี่กล้องมันบ่ค่อยดี
เด็ด จากเมืองพ้น
เอ้า คนหนึ่งนอนงามจวดให้พี่น้องเบิ่งพุ่นทั้งพุ่นสดแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้คนหนึ่งนอนงามก็มีกับมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่ แมงกิลีด
กับหมู
ที่เด็ดพี่
ทีเด็ด ทีเด็ดเมืองพ้น
ไอ้งบไผลงเออ เอ้า
มันเหลือ เลยไปใส่
ก้อยสะใบนางนี่แหละครับที่เด็ดครับกับสาวอุบล คนโก้พุ่น แป้หน่อยๆ
ยอด
อืม ปวด หมากมาละคำละนี้เอ้านี่ เอาตัวนี้ลงไปนำหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอ
กินตามตัวเนาะ
กินตาม
บักพริกหน่วยลูกโดดร้านโดด
เนี่ย พี่ไหนมันเผ็ด
เผ็ดอยู่บ่
อืมกินไม่ได้ยังไงอ่ะ
เผ็ดยังบ่แม่นเด็กน้อย
หวานเหมือนแตง
เออ
หวานจวดจวด
หวานมันแตงอ่อน
อืม
อืม เจ้าของไทยเราไง
อืมเผ็ดมาก
มันคง
อืม แต่ผมสะใจอยู่ดีว่ามื้อนี้ว่ะ
ขมแซ่บ
ปั่นข้าวเหนียวเนาะ
อืมคักแล้วปั้นข้าวเหนียวจมน้ำมัน
ขมแซ่บขมแซ่บ
มีแต่น้ำก็พอละ
ฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้องไปกดเบิ่งนำแฟนเพจนำแหน่
ไปครับจัดไปครับ
พ่อลูก channel พ่อลูกทำกิน channel ไหมล่ะ แฟนเพจแฟนเพจ โอ้ยแฟนเพจเนี่ย พ่อลูกทำกินซื่อๆ
อ้าวถิ่นไทยบ่มีบ่
บ่เอาออกแล้วทินไทย สิไปอยู่สปปลาวแล้วเพิ่น เอาซ้ำนี้แล้วพี่น้อง มาแซ่บมานวลนำกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากช่องไว้นำแน่พ่อลูกทำกิน channel คนหนึ่งหนวดงามลาไปแล้วครับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คอมเมนต์ติชมมาได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ